สวัสดีหน่อย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่โรงทานนะครับ บ้านบ้านบ้านหินลาดนะครับ ดู คนเยอะไปหมดเลยนะครับ เป็นบุญกฐินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ที่ขายในหมู่บ้านเจ้าเก่านะครับ นี่ก็จะเป็นส้มตำ หลายอย่างครับ คนเยอะครับ นี่ก็เป็น น้ำยาขนมจีนครับ เจ๊สำลีครับ สวัสดีค่ะ เด็กก็เยอะแยะไปหมดนะครับ วันนี้ ดูบรรยากาศนะครับ ที่วัดบ้านหินลาดนะครับ บุญกฐินนะครับ นี่จะเป็นขนมเขาเรียกอะไรนะ ขนมใบบัวฝักบัวครับ
เออเดี๋ยวไม่เอาของละ
ไอ้ซัก <laughs>
โอ้ยแฝดมาเล่นนะสัว
น้องแฝดอยู่กับพ่อครับ พรุ่งนี้มา
โอ้เตี้ย
ครับ
พ่อเอาไป
นี่ก็จะเป็น ก๋วยจั๊บครับ นี่ได้จัดครับ ได้จัดบ้านโจทย์
เดี๋ยวบ้านโจทย์ให้เกียรติบ้านหินลาดเลยไหม
<laughs> นี่ก็เป็นยายนะครับ ยายหลาก๋วยเตี๋ยวบ้านโจทย์นะครับ ก็มีก๋วยจั๊บนี่ครับ จะหมดแล้วครับ ท้ายแล้วครับก็จะมี อันนี้ก็จะเป็น น้ำนะครับ นี่ครับเพื่อนเพื่อนรักมะเดื่อครับ วันนี้ก็เอาน้ำมาแจกนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเขาแห่กฐินกำลังแห่กฐินมานะครับ นะครับเขากำลังแห่กฐินมานะครับ